สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube AnyMimie นะคะ คลิปนี้เราจะมาเชื่อมต่อชิ้นงานสี่เหลี่ยมต่อดอกรหัส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ กันนะคะ ลิงก์วิธีถักแพทเทิร์นมีแนบไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ เราจะถักชิ้นที่สอง หรือชิ้นที่เราจะนำมาเชื่อมต่อนะคะ ให้ถึงแถวที่หกก่อนเนาะ แถวที่หกนะคะ ตามแพทเทิร์นเราจะถักรวบนะคะ สามหลักโซ่ห้า แล้วก็ถักรวบสามหลัก แล้วก็โซ่ห้าเนาะ เราจะถักรวบแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่สี่หลักเนาะ หรือว่าสี่รอบนะคะ ตอนนี้ให้เราถักมาก่อนที่สองรอบนะคะ ถักมาครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็จากโซ่ห้านะคะ เราจะถักแค่โซ่สอง เราจะเหลือด้านที่จะเชื่อมแบบเต็มๆแบบนี้หนึ่งด้านนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเชื่อมต่อจากด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ของมี่จะให้เหลือหนึ่งด้านสุดท้ายแบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบด้านเต็มเนาะ ตรงนี้เป็นด้านที่เราเริ่มต้นมานะคะ พอเราถักรวบสามหลักเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ให้เราถักสองรอบนะคะ จากโซ่ห้าเราจะถักแค่โซ่สองถักครึ่งเดียวนะคะ หมายถึงเราจะถักโซ่แค่ครึ่งเดียว หยิบฝั่งตรงนี้ขึ้นมานะคะ หันด้านที่เป็นปลายไหมเข้าหาตัวเรา เสร็จแล้วเราจะเชื่อมโดยการถัก X นะคะ X ตรงนี้เราจะนับเป็นโซ่ที่สามนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว สี่ ห้า เราก็จะได้ครบห้าโซ่นะคะเสร็จแล้วเราถักรวบสามหลักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลดทั้งหมดนะคะ จากโซ่ห้าเราถักสอง ถัก X นะคะ นับเป็นสาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเรากลับมาถักรวบนะคะ อีกหนึ่งครั้งในหลักมุมปลดทั้งหมด โซ่ห้า ถักแค่สอง เสร็จแล้วนะคะ เราจะเชื่อมนะคะ ในหลักถัดไปแบบนี้เนาะ ฝั่งด้านมุมนะคะ เราถักมาครบสี่ครั้งแล้วนะคะ เราถักรวบมาครบสี่ครั้งแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราจะถักรวบสี่หลักตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลด โซ่ห้าถักสอง เชื่อม โซ่สอง เสร็จแล้วเราก็จะถักฝั่งตรงนี้นะคะ ตามแพทเทิร์นนะคะ เราจะถัก F สลับกับโซ่หนึ่งนะคะ ให้ได้หลัก F ที่สี่หลักเนาะ เราจะถัก F ก่อนนะคะหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะ เราจะใช้วิธีการเชื่อมแทนนะคะ เราจะไม่ถักโซ่แล้วเนาะ เชื่อมนะคะ เสร็จแล้วถัก F เหมือนเดิม เชื่อม F เชื่อม แล้วก็ F ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราถัก F มาครบสี่หลักเนาะ โซ่ห้าก็ถักที่โซ่สองก่อน หยิบฝั่งตรงนี้ขึ้นมาเชื่อม โซ่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักรวบสี่หลักนะคะ หลัก F ตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลดทั้งหมด โซ่ห้า ถักสอง แล้วก็ เชื่อม โซ่สอง พอถึงช่องมุมถักรวบ สามหลัก โซ่สอง เชื่อม โซ่สอง ถักรวบ พอเราเชื่อมมาถึงแบบนี้แล้วนะคะ หลักที่เราถักรวบมีสองรอบเนาะ เราจะถักโซ่ห้าเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็ถักฝั่งด้านนี้ที่เหลือนะคะ ให้จบตามแพทเทิร์นเลยค่ะ ถักรวบสามหลักนะคะ โซ่ห้า โซ่ห้า ถักรวบนะคะ หลัก F สี่หลัก โซ่ห้า ถัก F นะคะ กับโซ่หนึ่ง สลับกันให้ได้ หลัก F ที่สี่หลัก โซ่ห้า แล้วก็เชื่อมนะคะ บนหลักที่เราถักรวบเหมือนเดิม โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานตัดไปใหม่ได้เลย ตอนนี้เราเชื่อมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเชื่อมชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ